โอ้วันนี้มาทัน 371 อัลสตอม 4409 ทำขบวน ว้าว นานๆจะได้เจอสักที เดี๋ยวไปเจอกันที่พญาไทค่ะ อุ๊ยระวัง อุ๊ย ดักขึ้นรถไฟแบบนี้ ตกใจเลยทุกคน โชคดีรถไปไม่ไว พี่เจ้าหน้าที่แกมองเห็นก็เลยชะลอ สถานีต่อไปมักกะสันค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 284 ค่ะ กำลังจะผ่านป้ายหยุดรถพญาไท น้ามาแล้ว วันเสาร์คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ไปแล้วค่ะ มุ่งหน้าสู่สถานีกรุงเทพหัวลำโพง ถ้าใครที่อยากจะไปเที่ยวจุกเสม็ดก็ขบวนนี้เลย ออกเช้ากลับช้า คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ